มากิ ซินิจิ เป็นมากิ ซินิจิแล้ว ใกล้ เพื่อแล่นดินมา ข่อยขึ้นมาทางแค่นเด้อ ฝนมันสิตกห้ำหัว <laughs> พู้น สังเกตเบิ่งกันเด้อ ครึ้มแล่นดินอยู่ ทั้งโคกกันเลยแล่นดินอยู่พู้น พู้นล่ะ มืด 88 ด้าน ไปหนีขึ้นมาตัว ข่อยย้านเก็บของบ่ทัน นั่งอยู่เทิงพี้ดอกวะ มาเล่นอยู่เทิงพี้ มากิ ซินิจิ น้ำบ่ได้เทถิ่มจักเทื่อ การเท ได้มันเทน้ำถิ่ม เออ เอา พอแล้ว พุ้นน่ะ เสียงน้ำโจกๆ อยู่ มันไหลลง เสียงน้ำไหลโจกๆ พอแล้ว อันนั้นก็มีเลย โฟมล้างหน้าข้อยซื้อมา 20 บาท นีเวียฟอร์เมน การ์นิเย่ มันเบิดอายุหรือบ่วะ อายุจักเท่าใดบุ 67 เดี๋ยวๆ ยังอยู่ ยังบ่หมดอายุอันนี้ 67 หมดอายุเดือน 5 มันใกล้สิเบิดอายุแล้ว โฟมสครับต่อสู้สิว การ์นิเย่เมน เอาไว้ น้ำตกแต่ฝนก็ได้ มันครึ้มมาซื่อแล้ว เลยถ่าจักหน่อยบ่ละค่ำเลย ช่วงนั้น ช่วงนั้นเลขออกพอดี มื้อนี้ตัวเลขออก พอดีเลขออก เล่นน้ำนี่เฮา ยังเล่นน้ำเฮา น้ำฮ้อนเลย น้ำฮ้อน น้ำร้อน น้ำไหลโจกอยู่พุ้น แค่นี้พอแล้ว ปิดไว้ฮะ สบาย 2 ยังบ่ออกอยู่ ถ้าฟังบักเลขก่อน ฝนจะตก ฟ้ายังส่งข่าว มีเมฆเทาๆ เป็นคนสื่อสาร ลืมปลด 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 ฟ้าฝนนั้นเคยมีน้ำใจ เมื่อไอ้มีคนที่จาก มีขนมเบิดแล้ว สแต็กเบิดแล้ว มีแต่สบู่แล้วโลดนะแม่ ที่สิแหนสบู่ <laughs> ไม่ยังดอก โอโม่นี่ เอานี่ก็ได้ เอา <laughs> เอาอยู่โอโม่แหนเลย เทหายใส่ปากโลด คันบ่ตายซะ <laughs> เดดสมอเล่เลย เออ เดดสมอเล่เลย เดี๋ยว เดดสมอเล่เลย เดี๋ยวเอาไปซักผ้าห่ม ไปซื้อมาซักผ้าห่ม ผ้าห่มเหม็นซะเหลือเกินวะ แช่ในโอ่งเลย แช่ในโอ่งจัก 3-4 มื้อ พอดีเลยฝนตก โอโม่ เดี๋ยวมาม่าเว้ย ไวๆ ปรุงรสเส้นใส รสใส